แบบไม่ต้องมีใครบอกกระโจนเองเลยอ่ะเออ
น้ำเย็นให้ให้น้องกันด้วย
หนู
มี แล้วก็เอาถ้วยใส่อาหารน้องมาด้วยนะคะ
ตอนเด็กๆเล่นก็ยังไม่ได้เล่นเยอะขนาดนี้ไง
อ่า
ตอนที่เราไปเด็กเจมอ่ะเราไม่ได้ให้เล่นเยอะ
อ่า ตอนนี้ได้เวลา สนุกของหลานๆค่ะหลานสี่ขา
มีคุณมีคุณ
หลานสี่ขาแล้วก็หลานสองขา
ด้านนอกไม่เล่นดอกของเล่นเอาออกซะ เอาวางไว้ข้างนอก
อยากลงนะแต่ยังไม่กล้าลงอ่ะ อยากเหยียบอยากให้แบบมีโดนมีที่ให้เหยียบลงอ่ะประมาณนั้นน่ะ
แล้วมันกลัวขาเสียดำ
เออ อยากเล่นกับพี่มาก
ไปงำเขาเห็นอย่าง
อ่ะ
เชื่อกันโชว์พ่อยี่มานั่งนะได้ยิน
ถ้าว่ามีผ่านี่ขาดเลยได้นั่น เล็บเกี่ยวไปแล้วนะ ไปลูกเข้าไป
เฮียเบิร์ดน้ำ
อุ้ยหนีน้ำ
อุ้ยมาตาบอได้เบิร์ด
มีคุณไม่ยอมขึ้นเพราะชอบน้ำแต่มา
อัน มาตา คนตา เออบู
อุ้ยลื่น
มาตาเข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามา
โอ้ยลูกสวนยายมีคุณ
อยากเบียดลงนะ โน
สวนยายลูกสวนยาย
โอ มีคุณโอ
ว้าว บรรยากาศของ
จ้าหยังโอนอัวขนาดว่ะสองโตนี่
พี่ดาวก่อนพี่ดาวมันมันไม่จมพี่ดาวดิ
มีคุณ
สวนยายลูกอย่าไปทำลาย อย่าทำลายสวนยาย
ตาไว้หน้ามึงอะ
เออ โดดแล้ว เออเออเออกวนกันแน่นำ
เออ
หยุดไปดิ
อืม
บ่ยอมออกแล้วบัดนี้อายุของได้ มีคุณเป็นไงลูก
เริ่มสนุกแล้วมาตา
ชีวิต
ลองโยนไปข้างนอกเลยลูกลองโยนอะไรไปข้างนอก มาเร็วมีคุณเอา
ไม่สนใจ
อุ้ยดูเขาเล่นน้ำโอ้โห
บอกแค่บทว่าฟังเลยจ้า
ปาดคือว่าเป็นตาหักแท้
โซ่โซ่บอกแค่บทว่าฟังหมา
เบิ่งเอาโลดพี่น้องบ้านนี่หลาน Yai Lin จากที่ย่านน้ำกลายเป็นมักน้ำบัดนี้มาน้องมาตา อุ้ยขนาดหนักเลย อะตามวน
ที่คืนเมื่อไหร่
ย่านบ่คืนอยู่ว่าวันนี้เอาเอาน้ำอ้าย
เอาน้ำเปล่า
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นมองเฉยๆ
มาตา
อุ้ยเบิ่งเพิ่นม่วนพุ่นน่ะ อ้ายเพิ่นม่วนเพิ่นเล่นน้ำ โอ้ยมาตาสนุกใหญ่เลยค่ะ
พี่ ดาวน้องไม่ซีดแล้วมันอยู่ในน้ำแล้วค่ะน้อง
อ่าตอนนี้มาตาไม่กลัวน้ำแล้วค่ะ
มาตามาตา มาตา มาตาไม่สนใจ มีคูณครับทำไม
<laughs>
มาตามาตา เออ พี่ดาวดิพี่ดาวดิ พี่ดาวเขามวนอยู่เขาไปอยากซีดแล้ว
มีคุณ come back ลูก
ให้เขาดมรู้สึก
ไป
เขาสนุกจริงๆนะนั่นน่ะ
มาตา
<laughs>
มาตา มาตา
พี่หนีน้อง
มาตาเข้ามา
โอ้ยมาตาสนุกเลยตอนเนี้ย ตอนนี้เบรกความสนุกของน้องไม่ได้แล้ว
คุณมีคุณนั่ง บานอื่นตัวใหม่คนเหรียญบานนี้ให้
พูนป้าด
แน่
<laughs>
มาตาสนุกพี่แมวดูพี่แมว
เออ สนุกแล้วตอนเนี้ยอ่าสนุกแล้วจะไม่กลัวน้ำแล้วล่ะทีเนี้ยเออ มีการตีโป่งเกิดขึ้นด้วยมาตา
น้ำออกเบิด
เออ อืม
ตลกอ่ะ มาตาเข้ามามาตา มีคุณเริ่มรำคาญมาตาแล้ว
เออมี
มาตากวน
มีคุณอยากเล่นแบบสนุกไงแต่น้องกวนน่ะ
ไม่กลัวแล้วมาตาลงแล้วมากแล้ว
นั่น
โอ้โห ใจเย็น จับมันก่อนจับมันไปก่อน เออ
ปล่อยน้องลูกปล่อยน้อง
มีคุณเบื่อ ดูมาตามีความสุขไหม
เออ
พี่ดาว
เออไม่ยอมลงน้ำเหยียบขอบสระ
มีคุณลงนะพี่ดาวพี่ดาว
ไต่ขอบสระ
เอาเอาเอาอย่าเข้าไปนะ
เฮ้ยสวนยาย
ไหนมีคุณ
วิใครเนี่ย
มีคุณ มีคุณจะบับจะบับแล้ว
น่ารักจังเลยอ่ะ <laughs>
เออ เอาเข้าไป
เออเริ่มลงละ
มันไม่มียุปาก มาตา ใช่ไหม ใช่ เออ ออกไปค่ะมา เอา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  เออ แล้ววุ่นวายดีนะ อ่ะ มันไม่ชอบน้ำ
<laughs>
กวนมุดน้ำเลย
แต่พี่มีคุณชอบน้ำพี่มีคุณไม่ยอมออกเลยอ่ะ